สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ครั้งนี้ถือว่าเป็น ครั้งที่ ยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียวก็คือว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันจบขาลงหรือยังนะครับ มันจบขาลงหรือยังก็ ต้องเรียกว่านะครับ เซ็ตเนี่ยนะครับหลุดมา ทุกแนวรับนะครับ นี่ขนาดดูในกราฟเดือนนะครับ เส้น50 เดือนยังหลุดนะฮะ แสดงว่า หนักจริงๆนะครับ แล้วก็ลงมาแตะถึง 200 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับ ที่ 746 แล้วก็เด้งขึ้นมาวันนี้นะครับ 845 อันนี้คือของเซ็ต50นะครับ ของเซ็ตก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ ก็คือพอหลุดเส้น 50เส้น 50 มันนะครับ ก็มาแตะที่ 200 นะครับ แตะที่ 200 แล้วก็เด้งขึ้นนะครับ เด้งขึ้นก็ถือว่าเป็น แนวที่โคตรแข็ง ไม่ธรรมดานะฮะ ใช้คำว่าแนวที่โคตรแข็ง PE ก็ค่อนข้างต่ำนะครับ นี่ขนาด ในปี 1-2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกำไรของเซ็ต เริ่มลดลงมาแล้วนะครับ จากราคาน้ำมันที่ลดลงนะครับทำให้ตัว e a r n i n g ลดลงนะครับ ราคาปรับลงมาก็อยู่ในระดับที่ ต้องเรียกว่า น่าสนใจนะครับ น่าสนใจก็อยู่โซนนี้เลยทีเดียว โซนแถวๆนี้นะครับ โอเค ก็ ทีนี้ไอ้ที่มันลงมาเนี่ย มันลงมาจาก 3 ประเด็นนะครับ ประเด็นที่ 1 ก็คือ เศรษฐกิจโลกเนี่ยอ่อนแออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยก็คือเรื่องของตัวสงครามราคาน้ำมันนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ซาอุนึกคึกอะไรขึ้นมานะครับ อยู่ดีๆก็ ปรับลดราคาน้ำมันซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ ไวรัสโคโรนานะครับ ก็ เริ่มจากไวรัสโคโรนาก่อนนะครับ จริงๆก็ เข้าไป เนี่ยครับ แค่ว่า โควิด-19 นะครับ แล้วก็พิมพ์ Google ฮะคำว่าโควิด-19 dashboard ใส่คำว่า CSSE เข้าไป มันก็จะขึ้นหน้านี้โผล่มาเองฮะ เราสามารถอัปเดตได้ทุกวันนะครับ ถามว่าจบยัง ยัง กระจายทั่วโลกเลยด้วยนะครับ แต่ว่าแนวโน้มดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็ ผมจะชอบปกติจะเป็น confirm นะ ถ้าดูตรงนี้มันจะน่ากลัวนะครับ เราดูเป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงดีกว่าเนาะนะครับ ก็จริงๆทั้งโลกนะครับ ทั้งโลกทำน่ากลัวมากเลยก็คือเพิ่มในอัตราที่เพิ่มขึ้นนะครับ จนถึงประมาณสัก กลางเดือนนะครับกลางเดือน ที่ผ่านมานะครับแล้วก็พอเข้าเดือน April นะครับเมษาก็ แต่ละวันนะครับเพิ่มนะไม่ได้ลดลง คือโรคไม่ได้หาย <laughs> แต่ว่าเพิ่มในอัตราที่ลดลงโอเค คนทั้งโลกก็เลยมองว่าตรงเนี้ยนะครับมันน่าจะเป็น จุดที่ระบาดแรงที่สุดของโลกเนี่ยนะครับน่าจะจบลงไปแล้วนะครับน่าจะจบลงไปแล้วก็ ดูอย่างอิตาลีเนาะนะครับที่ว่าแบบเห็นคนตายกันเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็ผู้ป่วยใหม่ก็มีนะครับแต่ว่า เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับในอัตราที่ลดลงนะครับเริ่มเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง แต่ตอนนี้ที่จะ หนักๆหน่อยนะครับอาจจะเป็นพวกอเมริกาใต้นะครับซึ่งเพิ่งเริ่มระบาด นะครับกับอินเดียนะครับเนี่ยอย่างบราซิล โอเคบราซิลนี่ยังดีหน่อยนะครับเริ่มคุมได้นะครับ อิสราเอลนะครับตะวันออกกลางก็ กำลังระบาดแต่ก็เริ่มคุมได้แล้วนะครับ เหลือประเทศเยอะๆก็คือแถวๆเนี้ยอินเดียนะครับอินเดียยังคุมไม่ได้ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเป็นพวก มาเลเซียอินโดนีเซียนะครับอันนี้ก็คนเยอะนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็หวังว่าจะควบคุมได้เนี่ยครับอินโดยังคุมไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับยัง เพิ่มในอัตราที่เพิ่มนะครับก็เป็นห่วงแถวๆนี้แหละฮะแถวๆรอบบ้านเราเนี่ยกับตัวอินเดียก็หวังว่าจะคุมได้นะครับแต่ว่ายุโรปอเมริกาก็คือ เริ่มเพิ่มในอัตราที่น้อยลงแล้วส่วนเรื่องราคาน้ำมันนะครับตอนนี้ก็คือสามารถคุมได้แล้วเหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งก็คือเศรษฐกิจทั้งโลกเป็นยังไงนะครับ เราก็จะเข้าไปดูเรื่องของ ตัว เศรษฐกิจอเมริกาก่อนนะครับก็เป็นพิมพ์ Google คำนี้นะครับ US Recession นะครับ Dashboard เดี๋ยวนี้มีคนทำเครื่องมือดีๆให้เราเยอะฮะ <laughs> เนี่ยครับ Anatomy of Recession ของถ้าไปเนี่ยของแลกแมนสันเนี่ยนะครับก็เข้าไปดูได้ เขาจะมี indicator ที่บอกว่าตอนเนี้ย ของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยนะครับมันไปอยู่ที่ ช่วงไหนแล้วนะครับก็เห็นว่า ยิงไปเข้า recession กันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ สิ้นไตรมาสหนึ่งนะครับสิ้นไตรมาสหนึ่งก็ เละกันเลยทีเดียวนะครับจริงๆก็มีสัญญาณเตือนเนาะมาตั้งแต่ ปีที่แล้วเอ้ยสัก ปลายปีที่แล้วนะครับ มันเริ่มขึ้นไฟเขียวแล้วนะครับ ก็คือ มันเริ่มกากบาทเนี่ย yield curve ที่มันตัดนะฮะ คือเศรษฐกิจชะลอตัวแน่ แต่ว่า มันรู้ได้ไงว่าปีนี้จะมี <laughs> ปีนี้มันจะมีโควิดระบาดนะครับ ก็งงๆดีนะครับ แล้วก็ค่าจ้างนะครับ ค่าจ้างก็เริ่มไม่ค่อยเติบโตแล้วนะครับ รวมไปถึง เรื่องของการผลิตนะครับ ก็เริ่มมีสัญญาณตั้งแต่งบ เริ่มออกนะครับ ก็คือ profit margin เริ่มแย่ลงนะครับ ก็เป็นสัญญาณ การจบรอบของเศรษฐกิจเนาะ ให้นึกภาพว่า เศรษฐกิจอะเวลา แรกๆอะฮะ แรกๆมันก็จะ โอ้ย เศรษฐกิจเริ่มจากชะลอจุดต่ำเนาะทำ คนเริ่มแบบมีความคึกคักนะครับ มันก็เริ่ม ขายอะไรก็กำไรดีนะครับ พอสักพักหนึ่ง พอมันทุกคนมันก็ทำกันหมดอะนะครับ สุดท้ายการแข่งขันก็เริ่มสูงขึ้นนะครับ แล้วก็มันจะมีคนที่ไม่แข็งแกร่งนะครับ คนที่ไม่แข็งแกร่งก็ล้มหายตายจากกันไปนะครับ มันก็เลย เป็นทรายเนาะว่าไอ้ profit margin เนี่ยมันก็เป็น สัญญาณอันหนึ่งนะครับ ที่ ทำให้เรารู้ได้ว่า ใกล้แหละนะครับ คือมันก็กากบาทกันหมดแหละนะครับ <laughs> แต่ที่สาเหตุที่ทำให้หุ้นมันไม่ลงนะครับ หุ้นมันไม่ลงเพราะว่า ตรงภาค financial เขามีตัว money supply อัดเข้ามานะครับ เห็นว่าเริ่มอัดมาตั้งแต่เดือนมาร์ชแล้วนะครับ ก็คือพอเขารู้ว่าโควิดมาเนี่ยนะครับ แล้วคนเริ่มกังวลว่า ภาคตราสารหนี้ภาคเอกชนเนี่ย มันจะเริ่มเละ คนก็เริ่มเทขายฮะเริ่มเทขายตราสารหนี้ภาคเอกชนมาซื้อตราสารหนี้ภาครัฐนะครับ มันก็เลยทำให้ ตราสารหนี้ภาคเอกชนดอกเบี้ยสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ตราสารหนี้ภาครัฐมันดอกเบี้ยต่ำลงนะครับ spread credit spread มันก็เลยถ่างมากขึ้น ถ่างแบบผิดปกตินะครับ ก็เลยเป็นเครื่องหมายกากบาทเข้ามานะครับ โอเค ทีนี้นะครับ แสดงว่าตอนนี้ความเสี่ยง ตอนนี้ผมว่าเหลืออยู่อันเดียวแล้วนะครับ ก็คือ เรื่องของเศรษฐกิจ จาก พอมันเข้า recession เนี่ยนะครับ แล้วมันจะ recovery เมื่อไหร่นะครับ recovery เมื่อไหร่ ซึ่งตลาดหุ้นนะครับ มีข่าวดีมาบอกว่า มันจะ recovery ก่อนนะฮะ ก่อนที่จะ ไอ้นั่น ก่อนที่ของจริงมันจะขึ้น นะครับ ก่อนที่ของจริงมันจะขึ้น ก็ พอ recession ตัวแปรก็จะเป็นชุดนี้นะครับ พอจะ recovery ก็จะเป็นตัวแปรชุดหนึ่งนะครับ ตัวแปรชุดหนึ่งก็ แต่ละช่วงเนี่ยนะครับก็ตัวแปรที่มันฟื้นเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ตัวแปรที่ฟื้นก็ไม่เหมือนกัน ก็ ตอนนี้ก็กากบาทกันหมด จะเห็นว่า เลข 5 เลข-1อะไรพวกเนี้ยนะครับ มันก็คือ ใช้เวลากี่เดือนนะครับ มันถึงจะ กลับเข้ามานะครับ โอเค มัน from green to end นะ โอเค-2มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> นะครับ มีเครื่องหมายลบด้วยนะครับ โอเค ก็ ช่วง subprime เนี่ยนะครับ ก็ใช้แค่ 5 เดือนนะครับ 5 เดือนเท่านั้นเอง ก็อันเนี้ยเดือนแรกนะครับ ก็ต้องเรียกว่า ปกตินะครับ เฟดก็จะอัดเข้ามานะครับ อัดเข้ามาแล้วก็ พอสภาพคล่องเริ่มดีนะครับ credit spread ที่มันเคยถ่างมากๆ มันก็จะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็นโยบายการเงินก็จะเริ่มผ่อนคลายเข้ามานะครับ โอเค แต่ Economic ตัวที่ เข้ามานะครับ รู้สึกก็จะเป็นเรื่องของเฟดมาก่อนเลยนะครับ ตัว Purely Fed เดี๋ยวค่อยๆไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ ส่วนภาคการผลิตนะครับ ก็ ต้องเรียกว่า เดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะครับ มาดู step การ Recovery ก่อนนะครับ ว่าเราจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยเวลามันฟื้นเนี่ย ตัวแปรไหนมันจะมานะฮะ ช่วง subprime นะครับ ก่อน subprime ก็ เละหมดทุกช็อตนะครับ คือ พอคนกังวลมากๆ มันก็ ผู้บริโภคก็ไม่เชื่อมั่น การผลิตก็ไม่ดีนะครับ sentiment ก็ไม่ดีนะ เพราะหุ้นตกนะครับ <laughs> โอเค ก็เศรษฐกิจนะครับ การก่อสร้างอะไรก็ไม่ค่อยจะดีนะครับ คนตกงานก็เยอะไปหมดนะครับ เฟดก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ ภาคการเงินนะครับ credit spread ก็ทางนะฮะ เฟด policy นี่ ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับ ยังเป็นภาคเหลืองๆอยู่นะครับ แล้วก็ financial condition น่าจะเป็นพวกสินเชื่อนะครับ จากนั้นนะครับเฟดก็เริ่มเข้ามาใส่เลยนะครับ ในช่วงกลางๆนะครับ แล้วก็ คืออัดทั้งเงินทั้งลดดอกเบี้ยเข้ามานะครับ แล้วก็ ผู้บริโภคนะครับ สักพักก็จะเริ่มมีมาก่อนเลยนะครับ แต่พอไปสักพักหนึ่งฮะ Lehman Brothers แบงค์ล้มฮะ <laughs> ตอนนี้ของเรายังอยู่แถวๆนี้นะครับ ก็คือรัฐเริ่มอัดเงินเข้ามานะครับ แต่ งบยังไม่ออกไงนะครับ คือ เรายังไม่รู้ว่ามันจะมี บริษัทอะไรใหญ่ๆที่มันจะล้มละลายหรือเปล่านะครับ ก็ ของช่วง subprime จะมี2ก๊อกนะครับ ก็คือ ลงมาแบบฟืบแล้วก็มีอะไรใหญ่ๆล้มละลาย สักอันหนึ่งนะครับ มันก็จะแบบเฮ้ยคนก็จะตกใจแล้วก็ลงมาอีกช็อตหนึ่ง นะครับ แต่พอลงมาอีกช็อตหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า ก็จะเริ่มมี เขียวๆเข้ามามากขึ้นนะครับ คือ พอถึงจุดจุดหนึ่งคนจะเริ่มแบบเฮ้ย อันนี้แหละนะครับ เริ่ม โอเคแล้วภาคการเงินเริ่มฟื้นมาก่อนนะครับ เห็นนะว่าภาคการเงินเริ่มเขียวๆขึ้นมานะครับ ตัว Economic ถึงค่อยๆเป็นบวกตามมานะครับ แล้วหุ้นก็วิ่งกระจุยกระจายนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีคนถามว่าเฮ้ยมันลงมาจบหรือยังนะครับ มีเป็นไปได้2ทาง ทางที่1ก็คือตรงนี้มาตรงนี้ แล้วก็ ทางที่1ก็คือตอนนี้อยู่ตรงนี้แหละ ก็คือลงมาเฮ้ยสุดแล้วแหละนะครับ แล้วก็ เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ทำก็คือเหมือนช่วงซับไพรม์เลยนะครับ มีทั้งอัดเงินมีทั้งอะไรก็ ขึ้นมานะครับ หรือ อยู่ตรงนี้ กลางทางนะครับ ก็คือขึ้นมานะครับ แล้วก็ ต้องมีอะไรล้มละลายแบบหนักๆทำให้คนแบบมันไม่เชื่อมั่นนะครับ จังหวะนั้นแหละนะครับ ก็จะเป็นก๊อก2นะครับก๊อก2แล้ว มันถึงจะมีพอก๊อก2จบ มันถึงจะ วิ่งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้ ผมเชื่อว่าการฟื้นตัวก็คงไม่ได้เร็วนะครับ ไม่ได้เร็วอะไรเหมือนช่วง 2008 นะฮะเพราะว่า หรือช่วง Economic Recession แบบช่วงอื่นๆนะครับ เพราะว่า อย่างสมัยก่อนนะฮะ เวลาลงมันลงแบบเกิดวิกฤตประเทศเดียวฮะแล้ว มันจะมีตัวที่เศรษฐกิจยังดีอยู่ก็เป็นตัวแบบพยุงขึ้นมา แต่รอบนี้ฮะ ตัว โควิด crisis เนี่ยนะฮะ มันพาเศรษฐกิจดาวทั้งโลกเลยฮะ ก็ ใช้คำว่า ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ใช้คำว่า ค่อนข้างเหนื่อยกันเลยทีเดียวก็ แต่ถ้าเกิด เพราะตอนนี้สมมติฐาน ผู้ฟังนะครับ ก็คือเหลือแค่อันเดียวพอ ก็คือว่า ตอนนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ย ภายใต้สมมติฐานถ้ามันจะขึ้นนะครับ ถ้า SET จะขึ้นนะ เนี่ยครับ ตรงนี้ถ้าจะวิ่งแบบกลับไปเลยนะครับ ว่าก็คือหลังงบออก หรือว่าผ่านไปจากเนี้ย 3-6 เดือนนะครับ มันจะ ต้องไม่มีบริษัทล้ม หรือว่าไม่มีแบงค์ล้ม ทีเนี้ย มันก็จะเป็นแค่ recession ธรรมดา แล้วมันก็จะ วิ่งกลับตัวไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิด เวลาหุ้นที่มันจะกลับตัวนะครับ กลุ่มแรกๆที่มาก็จะเป็น กลุ่มที่เกี่ยวกับการบริโภคขึ้นมาก่อน พวกสินค้าฟุ่มเฟือย ห้าง สนามบิน โรงแรม พวกนี้ก็จะเริ่มมานะครับ คนกูประมาณว่า อึดอัดนะครับ ขอเที่ยวดีกว่านะฮะ <laughs> อึดอัดมาหลายเดือนแล้วนะครับ ก็ขอเที่ยวกันไป โอเค ก็อย่างมิ้นเนี่ยนะครับ ก็ลงมาเยอะดีนะครับ หรืออย่าง AOT นะ ก็ยังงงว่าสนามบินมันปิดขึ้นมาทำไมวะเนี่ย <laughs> นะครับ ก็มีอะไรแปลกๆดีนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้คนระบาดเริ่มน้อยนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาแล้ว เอ้ย เดี๋ยวห้างก็ต้องขายได้นะนะครับ CRC ขึ้นแบบ เยอะนะครับ หรือว่าตัว CPN ก็เริ่มมานะครับ CPN ก็ เริ่มเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ถือว่า น่าสนใจนะ เพราะมัน ถูกดีนะครับ ปกติเนี่ย จะซื้อหุ้นตัวเนี้ย PE ก็คือ 20 เท่าอ่ะ ต่ำๆนะครับ มีวันนี้แหละนะครับ เราซื้อได้ 16 ไม่ใช่ 16 ละ 18 ละนะฮะ ก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ แต่มันจะโตอีกหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้ววิถีชีวิตคนเราก็ ไม่รู้ไปไหนก็ต้องอยู่ห้างนะ <laughs> อะไรประมาณนี้ หรือว่าไอ้พวกกลุ่ม อิเล็ก อิเล็กก็จะมาเช่นพวก KCE Delta Hana นะครับ เดี๋ยวพอ คนเลิกกลัวฮะ ไอ้ตัว ISM เนี่ย หรือว่าถ้าของไทยบ้านเราก็ดู PMI ก็ได้นะครับ ที่มันตกหนักๆ เดี๋ยวมันก็มาของมันเองฮะนะครับ <laughs> คือ คนเดี๋ยวนี้มันหยุดช้อปปิ้งไม่ได้หรอกนะครับ มันถูกฝึกมาอย่างนั้นนะฮะ <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สรุปเลยละกันนะครับว่า ตอนนี้เนี่ย ตัว เรื่องของ อะไรเดีย ที่มัน ทำให้เซ็ตตกลงมาหนักๆเนี่ย มีอยู่3เรื่อง สงครามราคาน้ำมันโควิดแล้วก็ เศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ ตอนนี้ เรื่องที่1นะครับก็คือสงครามราคาน้ำมัน ก็มองเป็นเรื่องการเมืองไปเดี๋ยว มันคุยกันได้ครับเดี๋ยวมันก็จบของมันเนี่ยนะครับอันนี้ไม่ต้อง กังวลนะครับ เรื่องที่2ก็คือเรื่องโควิดนะครับเรื่องโควิดก็ จริงๆไม่เกินปีฮะผมว่าเดี๋ยวมันก็มีวัคซีนมียาอะไร มารักษาเองนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ มี โรคกาฬโรคระบาดนะครับกาฬโรคระบาดก็ ยัง อยู่กันได้เลยนะครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่ปีนะครับ ก็ได้นะครับ ก็ยังมนุษย์ก็ไม่เห็นสูญพันธุ์นะฮะ รอบนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าวิทยาการอะไรของเราเนี่ยนะครับมันดีกว่า100 ปีที่แล้วเยอะเลยนะครับ ก็ไม่นานนะครับไม่นานก็น่าจะคิดยาหรือว่าวัคซีน โผล่ขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ ถามว่าชะลอไหมก็ชะลอจริงๆนั่นแหละนะครับแต่ว่า สิ่งที่รัฐพยายามทำก็คือ พยายามทำให้มันไม่พังนะครับก็มีการทั้งอัดเงิน เข้ามานะครับทั้ง ช่วยภาครัฐช่วยภาคเอกชนช่วยประชาชนนะครับเงินแจกถึงบ้างไม่ถึงบ้างก็ยังแจกนะครับ โอเคมันก็คงลดผลกระทบนะครับมากกว่าตอน ช่วง 40 นะครับต้มยำกุ้งที่ นโยบาย IMF บอกเฮ้ยคุณปล่อยให้มันล้มๆไปเลยนะฮะ ไอ้นั่นใช้เวลาแบบ นานมากเลยนะกว่ามันจะฟื้นขึ้นมานะครับแต่รอบนี้ก็ อัดเข้ามาแต่ปัญหาก็คือหลังจาก จบไวรัสเนี่ยนะครับ จบเศรษฐกิจชะลอเนี่ยมันจะ ฟื้นยังไงนะครับ ฟื้นเป็นรูปตัว V นะครับตัว U หรือตัว L นะครับก็ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สำหรับวันนี้ใช่แล้ว ซึ่งถ้าเศรษฐกิจมันเข้า recession เมื่อไหร่นะครับแสดงว่า จังหวะซื้อหุ้นเนี่ย กำลังจะมานะครับเพราะว่าเรามานั่งดูก็ได้ฮะเนี่ย recession risk เนี่ย ไม่ใช่ แต่ละตัวมันก็ ใช้เวลาแค่เนี้ยฮะ รอบที่สั้นที่สุดเดือนเดียวยังมีเลย <laughs> นะครับ2เดือน1เดือนนะครับ6เดือนประมาณเนี้ยไม่ คือ เวลาเศรษฐกิจมัน recession นะฮะ มันครึ่งปีแค่นั้นแหละนะครับเดี๋ยวมันก็จบนะครับ โอเคก็ หวังว่านะครับหวังว่านักลงทุนน่าจะเอาตรงนี้มาเป็นจุด point ได้ว่าเอ้ยมันน่าเอ้ยเอาฟันธงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรพังๆนะครับเศรษฐ ถ้าต่อไปนะครับ ในเงื่อนไขนะครับ ถ้าไม่มีบริษัทใหญ่ๆหรือว่าแบงก์ ล้มละลายนะครับ ภายใน 3-6 เดือนต่อจากนี้ก็ถือว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ โอเคซึ่ง after effect ผมยังไม่รู้ว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆนะครับในไตรมาส 2 หรือ 3 ที่ จะเกิดขึ้นนะครับคือรู้ว่าเละนะครับแต่ว่าถ้า รัฐบาลอัดเงินเข้ามาจน มันไม่ถึงล้มละลายอ่ะนะครับ ตรงนี้แหละฮะจะเป็นจุดที่คุณต้องซื้อหุ้นโอเคก็เดี๋ยวเจอกันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ